สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ แลนมาหับกับแมนเพิ่นล่ะครับ โด องครักษ์ มาพบกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ออกตีห้าครับ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะครับเนาะมื้อวานเมื่อคืนฝนตก เบิ่งเบิ่งเพิ่นมาเพื่อ ฝนตกยามมื้อเช้ากับบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ มีหมอกบางๆเนาะครับเนาะมีหมอกบางๆ อากาศสดชื่นครับ เบิ่งจากลักษณะท่าทางแล้วมื้อนี้คือสิแดดคักพี่น้อง นี่ครับ แวะข้างทางได้มาเรื่อยๆครับพี่น้องมาฮอดบ้านก็ ตีห้าครึ่งครับครึ่งชั่วโมง หลังจากฝนตกครับมื้อวานเฮาสิมาสำรวจ สำรวจด็อกเตอร์สมพงษ์ครับ พา พวกพ้องไปเลาะบ่อ โอ้ เพิ่นอยากพาไปรออยู่ดอกพี่น้อง เนี่ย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 ออกมาออกมาโอ้โดโด เนี่ย แบบนี้ออกมาออกมาได้กับเขาสิเขาไปคือเก่ากับเขาบ่ได้ครับ เนี่ยเพิ่นน่าสิออมหม้องนี้ครับ นี่นี่ น่าสิรอดออกหม้องนี้ครับพี่น้องนี่ เนี่ย ยังบ่ทัน เนี่ยบ่ทันได้เมี้ยน หม้องท่อน้ำครับ ส่วน สมพรเนี่ยครับ ดอกเตอร์สมพงษ์เฝ้าครับพี่น้อง ป๊าดจังใดจังใดมาเฝ้าสมพรบัดนี้ ฮะ เห็นสาวในเมืองแล้ว ลืมสมศรีได้จั่งใด หื นี่ สมศรีอยู่พี่ครับ นี่ โอ้ยดอกเตอร์สมพงษ์ ไปเฝ้าสมพรเลยครับพี่น้อง ป๊าดตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ ยังอยู่ครับ บ่ออกดอกครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ ส่วนนี้คือ พระท้าวเวสสุวรรณครับ ที่พระอาจารย์มนต์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ บ่าวโทนก็สิเอาออกมาไว้แจกกับ ให้กับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ น้องอุ๋งอิ๋งในวงสาวน้อยเพชรแพงเนาะครับเนาะ พวก ทีมงานพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำที่เพิ่นมาเยี่ยมเยียนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้ครับ ผู้ใดมาบ่าวโทนก็สิแจกเนาะครับเนาะ หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ท่านใดแวะมาเยี่ยมเยียนฮอดบ้าน บ่าวโทนแจกครับพี่น้อง แต่ สำหรับท่านที่ทักมาเนาะครับเนาะทักมาทางเฟซทักมาทาง ช่อง YouTube คือหลายแห่งครับพี่น้อง พระน่ะ มีแค่หลักสิบครับ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักมาหลักร้อยครับพี่น้อง ซึ่ง มันแจกบ่คู่กันครับ เราถ้าเกิดว่าทักมาคือบ่าวโทนสิ ให้ราคาบูชาเนาะครับเนาะเป็นราคาบูชา แบบไปไปเพิงพระบารมีหลวงปู่ครับ เป็นราคาพระ บวกราคาส่งหรือว่า วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนมีหลายรุ่นครับพี่น้อง มีหลายรุ่นหลายแบบ มีเหรียญมี รอยองค์ มีเนื้อผง เนื้อทองแดงกะไลเนื้อนวะ เนื้อเงิน เนื้อตะกั่วพวกนี้นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไอสนใจก็ทักเฟซบ่าวโทนมาครับ มีพิเศษครับพี่น้อง อาจสิแถมรูปแถมจีวรแถม ไอ้ท้าวเวสสุวรรณหรือว่า เอาแบบ บ่าวโทน บ่เข้าเนื้อครับ แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เช่าบูชาในราคาแพงเกินครับ เป็นราคาวัด หรืออาจสิต่ำกว่าราคาวัดก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่า นี่คือ เอามาไว้แจกแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มาบ้านนะครับ เน้นย้ำก็คือมาบ้านครับพี่น้อง มาบ้านละบ่าวโทนสิแจกเนาะครับเนาะ แต่สำหรับท่านใดที่ทักมาคือ เป็นราคาส่งครับพี่น้อง เป็นราคา มีมีค่าค่าส่งแล้วก็มีค่าบูชาเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่ทักเฟซทัก ให้มาทางช่อง YouTube ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยนุงอิงครับ นี่ สิได้เห็นชีวิตความเป็นไปเป็นมาของโดครับ แล้วก็ ไอ้ดอกเตอร์สมพงษ์ครับ ตูหลูน้องทองพูนทองท่านเนาะครับเนาะ สิได้เห็นความเคลื่อนไหวครับ ความคืบหน้าในการ สร้างบ้าน ความคืบหน้าในการ สร้าง จุดชมวิวเนาะครับเนาะ สิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ สำหรับพระกะสิ เอามาไว้นี่ก่อน เนี่ย นอนสบายใจเลย นอนสบายใจเลยนะสองทอง ครับ เมื่อวานฝนตกบ่แห้งครับพี่น้อง ไอ้ตกบ่ดนบ่แม่นตกบ่แห้งตกบ่ดน ก็คือพอดินซุ่มครับ เนี่ย ตกพอดินซุ่มเนาะครับ พี่น้องสังเกต สังเกตดินครับ ตกพอดินซุ่มครับพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้แดดออกบัดนี้ก็เอ้าบัดนี้อบ อบเข่าก็ออกนอครับ แต่โดนี่กวนได้ทุกสถานการณ์อีกแล้ว ย่างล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 งมาหาเฮาแหม เออ ตกแบบนี้คือ ถ้าเปิดถ้าเกิดอยู่แถวป่านี่เห็ดป่าออกครับพี่น้อง มันสิอบมันสิเอาเห็ดมันสิออกครับ แต่ว่าเห็ดเพาะนี่ถ้าบ่เคลียร์หาก็บ่พอครับ มัน มันบ่ล้างหน้าดินเนาะมันตกบ่แห้ง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพลินแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะที่ เข้ามากด Subscribe ให้บ่าวโทน เป็นกำลังใจให้บ่าวโทนคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโทนเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆ ที่มีค่ามหาศาลครับพี่น้อง การกดหนึ่งคลิกของพี่น้องเฮ็ดให้ชีวิตของบ่าวโทน มีค่าขึ้นมาอีก หนึ่งคลิกครับ เบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางครับ ถึงแม้ว่าสิบ่เป็นมาลัยน้ำใจ แต่การ เบิ่งโฆษณาก็ถือว่าเป็นมาลัยน้ำใจอีกอย่างหนึ่งครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับที่สนับสนุนบ่าวโทนเนาะครับเนาะ ช่องนี้มีแต่มันกับม่วนครับพี่น้องดราม่าเข้ามากะ ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตครับพี่น้อง สีสันของช่องเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ